อ่านี่คือการบันทึกคลิป วิดีโอ ของ ทีมงานเถ้าแก่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ มาถมที่ให้โทนนี่ครีมเพิ่นเด้อพี่น้อง แต่ตอนนี้รถติดลมอยู่ <coughs> ขึ้นบ่บ่ไหว เอาเอาไมค์ก่อน นี่แหละเถ้าแก่อ่าโทนนี่ครีมทั้งสองทั้งคู่เพิ่นล่ะนี่พี่น้องเนาะ โอ้ยมันสิย้อนแสงวะ <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาทั้งที่ เออเอา เอาผู้ใดอยากขาวอยากงามอยากรอเด้อนี่ล่ะเจ้าของโทนนี่ครีมเพิ่น
ต่อไปก็จะเป็นโทนี่รีสอร์ท
เออ ครับนั่นล่ะเพิ่นอยู่ตรงนี้สิเป็นรีสอร์ทมาถมให้เพิ่นเนี่ยเออ
อ่าโทนี่รีสอร์ท
ครับ
มาใส่บริการได้เลย
นี่ตัวจริงเสียงจริงของเพิ่นเพิ่นก็เว้ามานำอยู่
อีกสองปี
<laughs> นี่ละอยู่นี่เพิ่นสิเฮ็ดรีสอร์ทผู้ใดสิใช้บริการก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้แมคโครของรัชนีกร หรือเสี่ยเด่นมาบริการเพิ่น อ่า เอออ้าว เกินนอกบาทเนี่ย อืมโอ้ ดินมันทางใต้มันเป็นขี้ตมอยู่ มันก็จำเป็นแล้วเนาะพี่น้อง ทีมงานเก่าเฮาเนาะของอินเตอร์เจกบ้านโคกรถไถ ผู้ ร่วมงานของเฮา
ที่รับสร้าง
อ่า
เอารถไถมาดอกแม่
เฒ่าแก่ผู้ชายคือ เสี่ยโทนหรือโทนี่ครีม เฒ่าแก่ผู้หญิงกะ เจ๊ตาดำน้องตาดำเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากสวยอยากงามมาหา จัดแจงมาเอากับเพิ่นไปใส่ได้ รับรองของเพิ่นของดีมีคุณภาพ มีทั้งครีมโทนนี่มี ทั้งสบู่ เพิ่นจัดแจงให้พี่น้องทุกอย่างเลยอ่า นี่ นี่ก็ ครับพี่น้อง รถของเฮาทุกคัน ต่อมาจาก โอ้โชคเจริญทรัพย์หรือโชคเจริญออดทุกคันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็ไป ดูพี่ออดได้เลยของเพิ่น ดีถึก แต่เจ๊กย่างหนีแล้วบาดเนี่ย เออเอาหันมาเบิ่งให้แน่อย่าลืมเด้อมีงานถมยามใดอย่าลืม โทรหาทีมงานเถ้าแก่น้อยพี่น้องเนาะ เถ้าแก่น้อยบริการถ้าว่าเป็นภาษาไทยภาษาลาวว่า ไอ้เถ้าแก่น้อยรับถมที่ขุดสระถมที่ขายลูกลังอิฐหินปูนทรายอิหยัง แม่นเบิดเลยพี่น้องมีบริการพี่น้องเบิดทุกสิ่งทุกอย่างว่าแต่มานี่ คิดว่าน่าสิได้จนครบนะอ่า นี่ล่ะ ทีมงานเถ้าแก่น้อยว่าสั้นอืม ครับ จักสิย้อนแสงบ่ย้อนแสงเนาะเอ้าถ้า เห็นก็เห็นแล้วเนาะเอ้า นี่แหละ คันนี้ เครื่อง หก บี ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรง แต่ว่าใส่เกียร์ ฟุลเลอร์เนาะพี่น้องเนาะ ปานนั้นก็ยังเพราะว่าแห้งมันหน่อยมันก็จำเป็นต้องใส่ เกียร์ซอยเนี่ย กับพ่อแล่นไหวแต่กับบ่ work ปานใดเพราะว่า เครื่องแห้งมันหน่อยพี่น้อง แล้วคันนั้นก็เกียร์ แซด เอฟ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ กลับมาจากอูเฉลยโอกโชคเจริญออดทั้งนั้น เกียร์ แซด เอฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เครื่อง หก บี ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า คือกันแต่ว่าเกียร์เป็น แซด เอฟ ของ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แต่พอมาอยู่กับหนึ่งร้อยหกสิบห้าแห้งมันก็เลยหน่อยเนาะพี่น้อง อ้าว สมาชิกใหม่หน้าดำๆนี่อายกล้องหันหนีกล้องเลยสมาชิกใหม่เฮา <laughs> ลูกน้องอีตาเจ๊กเพิ่นเนาะนี่เนาะเออ เออขึ้นเว้ย อ่าครับก็สิจบการบันทึกคลิปลงเพียงณเท่านี้เนาะครับเนาะนี่แหละเฒ่าแก่โทนนี่ครีมเพิ่น เพิ่นสรรหาแต่ของดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง อ้าว ครับ หน้าผู้บรรยายบางเทื่อก็สิมีคนอยากเห็นเนาะ แต่ว่านี่ล่ะ อ่าบันทึกภาพและบรรยายโดยประสิทธิ์แต้มทองหรือประสิทธิ์ซื่อตรงเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอจบคลิปลงเพียงแค่เท่านี้เนาะ